โอ้โหพี่น้องนี่คือ กิ่งหรือใบของโบตันเดี๋ยวน้าเล็กจะเอามา ปักชำแล้วก็ ทำเป็นไม้ประดับนะ อันนี้น้าเล็กชำไว้ก่อนคือปลูกไว้ก่อนตามต้นไม้ตามอะไรเงี้ย มันมีกิ่งเยอะนะเราก็ต้อง ตัดออกมาบ้างนะเพื่อที่จะ ปลูกชำปลูกใส่กระถางแขวนนะประดับให้สวยงามเดี๋ยวมาดูกันว่าน้าเล็กจะทำยังไง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น ถือว่าฝาพัดลมเก่า เนี่ย น้าเล็กก็ จัดการ ใส่ดินใส่ กาบมะพร้าวสับนะนี่ฮะ ข้างล่างก็ รองนะด้วยฟองน้ำเพื่อซับน้ำนะ เดี๋ยวเราก็จะปลูก ชำไอ้ กิ่งของ โบตันนะโบตันไทยนะนี่ก็เสียบเสียบเสียบลงไปเลยนะ ทำง่ายๆ นะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าง่ายขนาดไหน นี่ฮะที่น้าเล็กตัดกิ่งมา เนี่ยก็สามารถที่จะเสียบลงไปเลย เสียบฝังลงไปนะ เขาก็จะเกิดงอกรากขึ้นมา แล้วก็ทำให้ใบของเขาเนี่ยเลื้อย นะออกไปยาวไปเรื่อยๆสมบูรณ์นะ อันนี้ก็จะทำเป็นไม้แขวนมันก็จะ ง่ายต่อการเรื่องของการให้ปุ๋ยนะการให้ปุ๋ยการรดน้ำ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าเดี๋ยวน้าเล็กทำเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนก็เสียบกันง่ายๆแบบนี้แหละนะ เดี๋ยวเราตั้งไว้อย่างนี้เหมือนเป็นการชำไว้ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกนะประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นี้รากออก แล้วเราก็สามารถที่จะ ย้ายนะ นะพอ ย้ายเอาไปแขวนได้นะ โชว์ความสวยงามได้ นะ ก่อนอื่นน้าเล็กก็จะ เนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือ จอกนะ เราจะเอามาทำเป็นปุ๋ยนะ ยัดเสริมความแข็งแรงเนี่ย เนี่ยใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวพอเขาตายเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ช่วยให้ ยึดไม่ให้ลำต้นเขาเอ็นไปเอ็นมานะ ให้กิ่งที่เราปักชำนี่มันนิ่ง เดี๋ยวนะน้าเล็กก็จะยัดเข้าไปให้หมดเลยล่ะอ่ะนี่ฮะน้าเล็กก็จัดการเอา พวก เนี่ย ต้นจอกนะใส่ยัดเข้าไปนะ ตอนนี้ยังเป็นจอกที่สดๆอยู่ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็จะ แห้งเหี่ยวตายแล้วก็จะกลายเป็น ปุ๋ยแล้วก็จะหมักอยู่ในนี้นะ แล้วก็ทำให้ คลุมดินนะ หรือว่ากาบมะพร้าวสับเนี่ยให้มันชุ่มชื้น อย่าให้มันระเหยเร็ว นะ แล้วไปเรื่อยๆนานวันเขาก็จะหมักกลายเป็น ปุ๋ยพืชสดนะให้กับไม้ของเรา น้าเล็กก็จะชำไว้อย่างนี้ประมาณสัก สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์นะ พอรากเขาออกแล้วมั่นคงแล้ว น้าเล็กก็จะเอาไปแขวน แล้วก็ประดับสวยงาม นะฮะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนสักหน่อยเนี่ยน้าเล็กก็ เอาไว้ในร่มก่อนนะ เนี่ยก็รดน้ำนะเนี่ย ให้เขาแบบ งามงามงามนะ เนี่ยกลายเป็นไม้ประดับสวยๆงามๆ นี่แหละฮะก็เป็นการ ปลูกชำ ไม้ที่ชื่อว่าโบตั๋นไม้ที่ดอกสวยงามนะใครที่ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วบอกโอ้โหเลยเห็นแล้วบอกอยากปลูกจังเลยนะเป็นไม้ที่อยู่ในธรรมชาติสวยงามฮะโบตั๋นไทยดอกสวยๆ อ่าเนี่ยชุ่มชื้นเดี๋ยวก็ รอวันเขาฟื้นมีรากมีอะไรงอกก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกนะ เพราะน้าเล็กก็ปลูกไว้ตาม สวนของน้าเล็กเนี่ยเยอะนะ นะ ก็ ใครสนใจก็ทักได้นะ แต่ตอนนี้ ยังพอมีนะ แต่ถ้าน้าเล็กทำเป็นกระถางใหญ่แล้วก็ ไม่ขายแล้วนะครับนะ เพราะว่า มันราคาแพงนะถ้าทำเป็นกระถางใหญ่แล้วราคาแพงนั้น คนซื้อก็จะไม่อยากซื้อนะ แต่น้าเล็กก็ไม่อยากขายด้วยแหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ